ใจที่หยุดนิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกาย จะทำอะไรก็ทำอย่างจริงจัง รู้เห็นและคิดพูดทำตรงตามความเป็นจริง เป็นใจเดิมแท้ที่มีความสว่าง มีปัญญา เป็นใจที่สะอาด มีความบริสุทธิ์ เป็นใจที่สงบ มีความสุข มีความกรุณาต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นใจของผู้ที่ไม่มีความระแวงใครและไม่มีสิ่งใดให้ผู้อื่นระแวง คือมีสัจจะ ใจที่หยุดนิ่งเป็นสมาธิที่ศูนย์กลางกาย เป็นใจที่ถูกข่ม ถูกฝึก ถูกควบคุม ถูกอบรมแล้ว ทำให้เกิดปัญญาสูงสุด หมายถึงภาวนามยปัญญา เป็นใจของผู้ที่รู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันคน และกิเลสของตนเองและของผู้อื่น คือมีทมะ